อย่าสิลืมอีสานถิ่นฐานเกิด อย่าเตลิดเลิศหลงเจ้าคนหาญ มองข้างหน้าเฮืองหุ่งรุ่งตะการ อย่าวิจารณ์ว่าอีสานบ่มีดี มาเด้อพี่น้อง มาฟังนิยายเรื่องใหม่นำกัน ผู้เจ้าสิได้พ้อกับวิถีชีวิตคนอีสานบ้านเฮา ประเพณี วัฒนธรรม ความอบอุ่นที่คนอีสานมีให้กัน ในเรื่อง อ้ายมันลูกทุ่ง
ตอนที่สิบเอ็ด จับส่งตำรวจ หลังจากทุกอย่างตัดเป็นสีดำอีกครั้ง พายุก็ดำดิ่งลงสู่ห้วงแห่งความฝันไร้ซึ่งที่มาที่ไปจากหน้าห้องน้ำเปลี่ยนเป็นกลางคันนาที่มีดอกหญ้าสีสวยขึ้นปกคลุมทอดเป็นแนวยาวไปสุดลูกหูลูกตาสองข้างคันนาคือทุ่งข้าวเขียวที่กว้างใหญ่ไพศาลไปจนจรดเส้นขอบฟ้ารอบกายรายล้อมไปด้วยผีเสื้อหลากสีขยับปีกบินไปมาเบื้องหน้าคือคุณเทวดาสุดหล่อที่ก็ยังอยู่ในสภาพนุ่งผ้าขาวม้าหมิ่นเมร่างกำยำล่ำสันเปลือยท่อนบนชวนหลงไหลไปทุกส่วนพายุไม่รู้ตัวเลยว่าตนได้เข้ามาแนบชิดอยู่ในอ้อมกอดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่มือเรียวลูบไล้ไปมาบนกล้ามเนื้อแน่นทั้งบริเวณต้นแขนและแผ่นอกผึ่งผายของเขาอย่างคลั่งไคล้ในขณะที่คนร่างสูงก็ยืนนิ่งปล่อยให้สัมผัสจนพอใจกระทั่งพายุเงยหน้าขึ้นใบหน้าหล่อเหลาสะกดสายตานั้นจึงค่อยๆโน้มลงมาใกล้ ใกล้ จนทำเอาพายุตื่นเต้นแทบหายใจไม่ทั่วท้องดวงตาเรียวรีหลับปีในที่สุดริมฝีปากหนาก็จะหลดลงมาบดคลึงกลีบปากบาง จุบ นับเป็นจูบแรกของพายุเป็นจูบที่แสนอ่อนหวานนำพาหัวใจดวงน้อยให้รู้สึกราวกับล่องลอยไปตามสายลมก่อนจะค่อยๆทวีความหวานล้ำเมื่อเรียวลิ้นชื้นแทรกผ่านเข้ามา ดูดดื่มภายในอุ้งปากให้พายุลุ่มหลงมัวเมา
คุณเทวดาสุดหล่อ อืม
พายุยกแขนขึ้นเกี่ยวรอบลำคอแกร่งไม่ยอมให้เขาผละจากมันดีซะจนไม่อยากให้มีที่สิ้นสุด จึงต้องเป็นฝ่ายไล่จูบเขาซะเอง
อืม คุณเทวดาครับ อืม
เหมือนว่าคุณเทวดาจะเลียปากตน ซึ่งพายุก็ไม่ยอมแพ้ทำปากจูไล่จูบเขากลับผลัดกันเลียผลัดกันจูบอยู่อย่างนั้น
เอา ทำไมคนน่ารักของกูมานอนจูบกับหมาอย่างนี้วะ โอ้ย ไอ้กิน ไปเลยนะมึง ไอ้กัปตัน ไอ้หัวหน้าโว้ย มึงมัวทำอะไรอยู่วะ ดูแลเขายังไงของมึงเนี่ย
เต้ยกลับจากเอาข้าวสารที่ชาวบ้านนำมาสีไปส่งให้เจ้าของตามที่เขียนชื่อไว้ข้างกระสอบเพราะที่บ้านทำโรงสีข้าวซึ่งเป็นโรงสีขนาดเล็กในชุมชน เมื่อมาเจอพายุกำลังกอดจูบกับน้องหมาอยู่บนแคร่ก็รีบวิ่งมาไล่ตะเพิดไอ้กิน สุนัขพันธุ์บางแก้วเพศผู้ที่เขาเป็นคนเลี้ยงไว้ แต่เพราะรอบบ้านเปิดโล่งไม่ได้ล้อมรั้วมันจึงมักจะมาเที่ยวเตร่ไปตามบ้านใกล้เรือนเคียงและตอนนี้ก็ขึ้นมานอนบนแคร่ข้างๆพายุ ที่ตั้งแต่เป็นลมอยู่หน้าห้องน้ำเวหาก็อุ้มพากลับมานอนพักที่เดิม เจ้ากินโดนรองเท้าแตะหูคีบของเจ้าของตบเข้าที่ก้นแรงๆก็ร้องเอ๋ง กระโดดลงจากแคร่แล้ววิ่งเตลิดหนีไปพายุแลบลิ้นออกมาเลียริมฝีปากยังไม่รู้ตัวว่าที่ตัวเองจูบด้วยคือน้องหมาไม่ใช่พ่อเทวดารูปหล่อที่พอได้ยินเสียงเอะอะของเต้ยก็พาไข่มุกกับไข่ปลาออกมาจากห้องน้ำ
เสียงดังอะไรของมึงวะ
คนที่มือหนึ่งจูงน้องไข่มุกอีกมือจูงน้องไข่ปลาตะโกนถามเพื่อนการแต่งตัวก็ยังนุ่งแค่ผ้าขาวม้าพันเอวหลวมๆยังไม่มีเวลาขึ้นบ้านไปใส่เสื้อผ้าเพราะพอเห็นว่าไข่มุกมีบาดแผลก็รีบพาเด็กน้อยไปล้างแขนล้างขาเตรียมทายาต่อ
ก็คนน่ารักของกูเนี่ย มึงปล่อยให้เขานอนกอดกับหมาได้ยังไงวะ ไอ้กินได้จูบเขาก่อนกูอีก
เต้ยชี้ที่คนหลับแล้วว่าตั้งแต่คนงานก่อสร้างพามาส่งไว้เมื่อเช้าเต้ยก็แอบจองเอาไว้ในใจแล้วเพราะคนตรงหน้าน่ารักตรงสเปคตนทุกอย่าง แต่เพราะต้องรีบไปช่วยงานที่โรงสีจึงไม่ได้อยู่เฝ้าพอเสร็จงานกลับมาก็ไม่ทันไอ้กินที่ขโมยจูบเขาตัดหน้าไปซะแล้ว เวหามองคนที่ก็ยังนอนยิ้มแต่เปลือกตาปิดสนิทสลับกับมองเพื่อนของตัวเองแล้วส่ายหน้าอย่างไม่ใส่ใจร่างสูงพาเด็กๆกลับมานั่งที่แคร่ตัวเดียวกับที่พายุนอนอยู่ก่อนจะขึ้นบ้านไปหายามาทาให้ไข่มุกได้ขึ้นไปแล้วก็หาเสื้อผ้าใส่ให้เรียบร้อยก่อนจะกลับลงมาปล่อยให้เต้ยนั่งเฝ้านั่งจ้องคนแปลกหน้าไปอย่างนั้นและยิ่งได้มองเต้ยก็ยิ่งรู้สึกว่าคนน่ารักตรงหน้าโดนใจเขาเข้าอย่างจัง ทั้งใบหน้าจิ้มลิ้ม ริมฝีปากสีชมพูเป็นธรรมชาติ จมูกโด่งรั้น และแพรขนตางอนงามในยามที่เปลือกตาเนียนละเอียดพริ้มหลับ ทุกส่วนบนใบหน้าหวาน ล้วนน่ามองจนละสายตาไปไหนไม่ได้ ไหนจะเส้นผมสลวย ที่แม้ไม่ได้เอื้อมมือไปสัมผัส แต่แค่มองก็รู้สึกได้ว่ามันต้องนุ่มมากแน่ๆ
ไอ้เต้ยเจอรักแท้แล้ววะ
เต้ยนั่งเพ้อจนเวหาลากเก้าอี้พลาสติกสีแดงที่เอาไว้ใช้เวลามีประชุมมานั่งข้างแคร่ ในมือถืออุปกรณ์ทำแผล
มาไข่มุก เดี๋ยวพี่ล้างแผลให้
เวหาเอ่ยบอกกับน้องสาว เต้ยจึงละสายตาจากคนหลับไปมองเด็กหญิงตัวน้อย
เอา ไข่มุกเป็นอะไรวะ
เล่นขาโถกเถกล้มน่ะ
เวหาตอบเพื่อน พลางจับแขนเล็กๆของน้องไข่มุก มาบรรจงเช็ดน้ำยาล้างแผลอย่างเบามือ ไข่ปลาที่นั่งข้างกัน ก็ขยับเข้าไปใกล้น้องสาวอีกนิด แล้วคอยเป่าคอยลูบผมให้อย่างทนุถนอม
กูว่ากูคุ้นหน้าเขาเหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อนวะแต่กูคิดไม่ออก
เต้ยหันไปให้ความสนใจกับคนน่ารักของตัวเองต่อ ในความรู้สึกเหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อน แต่นึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออก เวหาหันไปมองบ้าง ดวงตาคู่นั้นก็ยังหลับพริ้ม มันทำให้เขาอดนึกถึงเหตุการณ์หน้าห้องน้ำเมื่อครู่ไม่ได้
คนหน้าตาดีหน่อย มึงก็คุ้นไปหมดนั่นแหละ
เวหาปฏิเสธไม่ได้ว่า คนตรงหน้าหน้าตาดี ผิวพรรณก็ดี แค่ได้จับที่ข้อมือตอนอยู่หน้าห้องน้ำ ยังรู้สึกว่าผิวของเขานุ่มลื่นและเรียบเนียน แถมตอนที่คนคนนี้ล้มลงมาในอ้อมอกแล้วหมดสติไป เวลานั้นเวหาก้มหน้าลงไปใกล้ๆเพื่อปลุกเขา ทำให้ได้เห็นผิวขาวจัดที่เนียนละเอียดอมชมพูมีเลือดฝาด แม้แต่แฟนเก่าของเวหาที่ขึ้นชื่อว่าเป็นนางฟ้าที่สวยที่สุดในบรรดาแอร์โฮสเตสของสายการบิน และดูแลตัวเองดีมากแล้ว ผิวพรรณยังไม่ดีเท่านี้เลย
โอ้ยแต่คนนี้กูคุ้นจริงๆนะมึง หรือว่าจะเป็นเนื้อคู่กูวะเคยพบกันตั้งแต่ชาติที่แล้ว
ฟังประโยคแรกก็พอจะเชื่อถือได้อยู่หรอกว่าคุ้นจริง แต่สองประโยคหลัง เวหาถึงกับถอนหายใจ
เอ้ย มึงเลิกคิดถึงคนเก่าแล้วเหรอ
เวหาไม่แปลกใจเลย ที่เต้ยแสดงออกว่าคลั่งไคล้พ่อหนุ่มชาวกรุงคนนี้นักหนา เพราะคนรักเก่าที่เต้ยรักสุดจิตสุดใจคนนั้น ก็เป็นผู้ชายน่ารักเจ้าสำอาง ลักษณะท่าทางไม่ต่างจากคนที่นอนอยู่ตรงนี้มากนัก และพอพูดถึงคนเก่า เต้ยที่เคยจะเป็นจะตาย จนไม่เป็นอันทำงานทำการในตอนนั้น ก็ดูจะไม่หลงเหลือความเจ็บปวดแล้ว เขาเพียงมองหน้าเพื่อน แล้วทำหน้าเซ็งก่อนจะบอก
มึงจะพูดถึงเขาทำไมวะกูลืมไปหมดแล้วอนาคตอยู่ข้างหน้ากูนี่
พูดจบก็หันมามองคนที่ยังไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร ด้วยดวงตาฉ่ำเยิ้มจนเวหาต้องผลักไหลให้ตื่นจากความฝัน
พอเลย กูก็เห็นเป็นอนาคตมึงทั้งหมู่บ้านน่ะ
ตั้งแต่อกหักคราวนั้น จากคนรักเดียวใจเดียวเต้ยก็กลายเป็นหนุ่มเจ้าสำราญจีบไปทั่วทั้งผู้ชายผู้หญิงแต่ไม่ได้จริงจังกับใคร
โอ้ยไอ้นี่ ขัดความสุขกูจริงๆ
เต้ยว่า เวหาส่ายหน้าหน่ายๆให้ แล้วตั้งใจทำแผลให้ไข่มุกจนเสร็จก่อนจะเงยหน้าขึ้นมาพูดกับเพื่อนอย่างจริงจัง
เขาเป็นใครเรายังไม่รู้เลย เห็นแม่เตี้ยบอกว่ามีคนตามฆ่า ยังไว้ใจไม่ได้
เต้ยคิดตามแล้วก็ต้องยอมพยักหน้ารับอย่างเห็นด้วยแต่ก็อดที่จะเสียดายไม่ได้
อืม ยังว่านั่นแหละ คนเรารู้หน้าไม่รู้ใจ ขนาดคนที่กูรักมาก คิดว่ารู้จักเขาดีที่สุด แต่สุดท้ายแล้วกูแม่งไม่รู้อะไรเลย
เต้ยคิดแล้วก็เศร้า เวหาได้ยินคำเพื่อนก็อดที่จะหวนคิดถึงเรื่องของตัวเองกับคนรักเก่าไม่ได้ เพราะเขากับเต้ยก็หัวอกเดียวกัน
ไหนว่าเลิกคิดถึงเขาแล้ว มึงจะพากูคิดอีกทำไมวะ
สีหน้าของเวหาหม่นลงถนัด น้ำเสียงที่พูดเต็มไปด้วยความเศร้าสร้อย ในอกรู้สึกเจ็บแปลบขึ้นมาเพราะยังลืมคนรักเก่าไม่ได้
พี่เขาเป็นคนดีค่ะ พี่เขามาช่วยไข่มุก พี่เขาใจดีมากๆเลยค่ะ
แต่กำลังเศร้าไข่มุกที่นั่งฟังพี่เวหากับพี่เต้ยคุยกันอยู่ก็พูดขึ้น เด็กตัวเล็กขยับเข้าไปนั่งใกล้ๆพี่ใจดีของตน ไข่ปลาที่นั่งอยู่ข้างน้องสาวฝาแฝดก็สมทบด้วยอีกคน
ใช่ฮะ พี่เขาพูดเพราะด้วยฮะ ใจดีที่สุด
เด็กน้อยพูดพร้อมกับยื่นนิ้วโป้งออกมาข้างหน้าเวหาถึงได้ดึงความคิดที่เอาแต่จมปลักอยู่กับอดีตให้กลับมาอยู่กับปัจจุบัน มือหนาเอื้อมไปลูบผมน้องสาวกับน้องชายตัวน้อยอย่างเอ็นดู เพราะแม่ของเด็กสองคนนี้เป็นคนกรุงเทพ ที่บังเอิญได้มาพบรักกับผู้ใหญ่ขุน ไข่มุกกับไข่ปลาจึงติดพูดภาษากลางกับแม่มาตั้งแต่ยังเล็ก แต่ก็ฟังภาษาอีสานออก
ยังไม่ตื่นอีกเหรอ
เมื่อผู้ใหญ่ขุนกลับมาเห็นคนที่คนงานก่อสร้างพามาส่งยังไม่ได้สติ ก็มายืนดูด้วยความเป็นห่วง
ตื่นแล้วครับ แต่เป็นลมไปอีก รอดูอีกสักหน่อยครับพ่อ
เวหาบอกแต่ไม่ได้เล่ารายละเอียด ก่อนที่คนบนแคร่จะเป็นลมไปอีกรอบ ผู้ใหญ่ขุนที่วันนี้ยุ่งตั้งแต่เช้าก็ไม่ได้ถามเพราะในหัวมีแต่งานมากมาย ลูกชายบอกให้รออีกหน่อยก็เอาตามนั้น คนเป็นผู้ใหญ่บ้านพลาไปประกาศเรียกคนงานก่อสร้างจากกรุงเทพ ให้กลับมารวมตัวกันอีกครั้งเพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับคนที่พวกเขาพามา
มีผู้ชายใส่ชุดสีดำขี่มอเตอร์ไซค์ไล่นำเพิ่นน่ะคือจักซุ่มทวงหนี้นะบ้านเฮานี่แหละ
มีผู้ชายใส่ชุดสีดำขี่มอไซค์ไล่ตามเขาเหมือนพวกทวงหนี้ตามบ้านเราเลย
ซุมหมูข่อยตกใจก็เลยฝ่าวขึ้นรถบาดขึ้นมาแล้วผันเป็นลมเลยบ่ทันได้ถามว่าชื่ออิหยัง
พวกเราตกใจเลยรีบดึงขึ้นรถ พอขึ้นมาแล้วกลับเป็นลมเลยยังไม่ได้ถามว่าชื่ออะไร ทุกคนผลัดกันพูดตามที่ตนพอจะจำได้
ทำไมถึงเป็นลมครับ
อันเป็นลมนั่นญ้อนเหม็นปลาแดกต่วนแม่ใหญ่เตี้ยดอก เหม็นกุบทีบอยู่ แต่ข้อยก็ยังเกือบสวอย
ที่เป็นลมก็เพราะเหม็นปลาร้าเน่าแม่เตี้ยนั่นแหละ เหม็นไปทั่ว ขนาดฉันยังแทบสลบ
อ้าวอ้าวสิมาว่าปลาแดกข่อยเหม็นได้จังใดบาดถ้าใส่ตำบักหุ่งคือผ้าเสบหลายแถ่สดหอดน้ำ
อ้าวอ้าว จะบอกว่าปลาร้าฉันเหม็นได้ยังไง ที่ใส่ส้มตำทำไมพากันอร่อยนัก ซดยันน้ำ เสียงเซ็งแซ่ที่ฟังไม่ได้สับ รบกวนพายุจนเปลือกตาที่ปิดสนิท ค่อยๆปรือขึ้นอีกครั้ง
เอ่อ อืม
และเสียงในลำคอที่ดังออกมาทำให้ทุกคนหันมามองทางต้นเสียง ไข่มุกกับไข่ปลาที่นั่งเฝ้าอยู่ก็ร้องบอกด้วยความดีใจ
พี่ใจดีตื่นแล้วฮะเย้
พี่ใจดีตื่นแล้วค่ะเย้
พายุค่อยๆเปิดเปลือกตาขึ้น คนที่นั่งกระจายกันอยู่ตามเก้าอี้พลาสติกสีแดงรีบลุกมายืนมุงดูรอบแคร่ด้วยความสนใจ
เอ้ยตื่นแล้วตื่นแล้ว
เป็นจังไดละบักลา
เป็นยังไงบ้างลูก
ไคแหน่ล่ะบ่
ดีขึ้นหรือยัง พายุกรอกตาไปมาเพราะงงกับภาษาที่ฟังไม่รู้เรื่อง เมื่อมองไปรอบๆก็พบว่าตัวเองถูกรายล้อมไปด้วยกลุ่มคนที่มีทั้งผู้ชาย ผู้หญิง คนหนุ่ม คนแก่ ชะโงกหน้ามามองตน พายุไล่สายตามองทีละคน
พี่ชื่อเต้ยนะครับ
มีคนหนึ่งเอ่ยขึ้นพร้อมรอยยิ้มกว้างที่ดูซื่อๆแต่จริงใจ คนนี้เป็นคนที่ยื่นหน้าเข้ามาใกล้ที่สุด พายุจำได้เป็นบางคนว่าพวกเขาคือคนบนรถกระบะที่ตัวเองขอติดรถมาด้วย แต่คนชื่อเต้ย พายุจำไม่ได้จริงๆ
พี่ใจดีฟื้นแล้ว เย้
เสียงใสดังขึ้นอีก พายุหันไปมอง แล้วค่อยๆลุกขึ้นนั่งด้วยรอยยิ้ม
ไข่มุก ไข่ปลา
คนอื่นเขาอาจจะจำไม่ค่อยได้ แต่เด็กสองคนนี้ พายุจำได้ดี เห็นบาดแผลของไข่มุก มีผ้าปิดแผลปิดเอาไว้อย่างเรียบร้อย พายุก็เอ่ยถาม
ไข่มุกทำแผลเสร็จแล้วนี่ ใครทำให้ครับ
ความทรงจำของพายุก่อนหมดสติไป คือเขากำลังจะไปหาน้ำมาล้างแขนล้างขาให้กับไข่มุก
พี่เวหาทำให้ค่ะ
เด็กตัวน้อยที่นั่งยิ้มแป้นอยู่ เอ่ยบอก แล้วชี้มือไปทางพี่เวหา ทำให้พายุมองตาม แล้วก็ได้พบกับคนที่ยืนกอดอก พิงต้นเสามองมาทางนี้ด้วยใบหน้าที่เรียบเข้ม
พี่ เวหา
พายุเอ่ยชื่อเขาออกมาด้วยหัวใจที่เต้นแรง เหตุการณ์ล่าสุดก่อนที่ภาพจะตัด คือพายุเห็นเขาคนนี้อยู่หน้าห้องน้ำหลังจากนั้นก็เป็นภาพตัดไปตัดมามั่วๆที่เลือนลางจนจำแทบไม่ได้แต่คนที่ตัวเองคิดว่าเป็นเทวดาดันมีตัวตนจริงๆและกำลังยืนทำหน้าหล่อๆอยู่ตรงนั้น
ไม่ ไม่ใช่ฝันเหรอ
ภาพในหัวที่ชัดที่สุดคือเหตุการณ์หน้าห้องน้ำมันฉายชัดเป็นฉากๆและสมจริงที่สุดราวกับไม่ใช่ฝันนั่นทำให้พายุเริ่มตั้งสติอย่างจริงจังจ้องหน้าพ่อเทวดาสุดหล่อกับมองหน้าทุกคนซ้ำอีกครั้ง
จำหยังได้บ่ล่ะบักหล้าจำแม่ได้บ่
จำอะไรได้หรือยังลูกจำแม่ได้ไหม เมื่อถูกเขาจ้องมองคุณแม่ใจดีท่านหนึ่งก็เอ่ยถาม
เอ่อ อะไรนะครับ
แต่พายุฟังไม่เข้าใจจึงทำหน้างงๆ
โอ้โอ้เพิ่นฟังบ่ออก อันจำแม่ได้ไหม
อ๋ออ๋อเขาฟังไม่รู้เรื่องเออจำแม่ได้ไหม ภาษากลางในประโยคหลังทำให้พายุยิ้มแล้วพยักหน้ารับ
จำได้ครับ เจ้าของไห เอ่อ ไหปลาร้านั่น
พายุยังจำกลิ่นของมันได้ดี เมื่อหวนคิดถึงกลิ่นที่แสนตราตรึงใจนั้นใบหน้าหวานก็ยิ้มแห้ง เขาไม่ค่อยเป็นมิตรกับไหปลาร้าของคุณแม่ท่านนั้นสักเท่าไหร่
โอ้ยจำแม่ได้เพราะปลาร้าแท้ๆ เอ้าเอ้าก็ยังดี เห็นไหมว่าปลาร้าเน่าของฉันมันดีจริงๆ
แม่เตี้ยเจ้าของไหปลาร้าเอ่ยออกมาอย่างภาคภูมิใจ พายุพยายามประติดประต่อเหตุการณ์ในหัวก็พอจะรู้แล้วว่าตัวเองมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร และพอจะสรุปได้ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นคือเรื่องจริงไม่ใช่ฝัน
ม ไม่ใช่ฝัน ไม่ใช่ฝัน เฮ้ย ทำอะไรลงไปวะเนี่ย
และเมื่อแน่ใจว่าเหตุการณ์หน้าห้องน้ำไม่ใช่ความฝัน พายุก็หน้าแดงเถือก รีบยกมือขึ้นปิดหน้าด้วยความอับอายจนแทบอยากแทรกแผ่นดินหนี เรื่องที่ตนทำลงไปกับคนที่ชื่อพี่เวหาคนหล่อคนนั้น
เอ้า เป็นหยังละบัดนี้
เอาเป็นอะไรไป แต่เรื่องน่าอายนั้นมีเพียงตนกับเขาเท่านั้นที่รู้ คนอื่นๆจึงมองอาการของพายุด้วยความมึนงง
ตกลงคุณเป็นใคร มาจากไหนล่ะพ่อหนุ่ม
ผู้ใหญ่ขุนที่ยืนอยู่ด้านหลังของทุกคน แหวกพื้นที่ข้างๆเต้ยให้เขาขยับไปทางซ้ายก่อนจะเข้ามาถาม พายุลดมือที่ปิดหน้าอยู่ลง มองคนสูงวัยในชุดหม้อห้อม มีผ้าขาวม้าคาดเอวที่ไว้หนวดทรงเก่าๆ ก็ได้แต่กระพริบตาปริบๆ ไม่รู้จะตอบไปว่าอย่างไร เพราะบอกความจริงว่าตนเป็นใครมาจากไหนไม่ได้
เอ่อ ผม
พายุมองทุกคนที่มารุมล้อมมองตน บางคนก็ชะโงกหน้าเข้ามา บางคนก็ยิ้มให้อย่างใจดี พอไล่มองครบทุกคน สายตาก็อดมองเลยไปยังคนร่างสูง ที่ยังยืนกอดอกพิงต้นเสาอยู่ไม่ได้
เอ่อ คือ
เวลาที่ได้มองหน้าเวหา หัวใจของพายุก็เต้นตึกตัก คิดอะไรไม่ออก ในหัวมีแต่เรื่องน่าอายที่ตนทำอยู่หน้าห้องน้ำ หน้าก็พลันแดงขึ้น ผู้ใหญ่ขุนเห็นพายุเอาแต่มองลูกชายตน จึงหันไปกวักมือเรียกเวหา
เวหาเวหามานี่ลูก ช่วยมาคุยกับเขาที
คนร่างสูงเดินเข้ามาตามคำพ่อ แต่เห็นเต้ยเพื่อนรักเอาแต่นั่งมองหนุ่มชาวกรุงตาหวานเยิ้ม ก็ผลักศีรษะเพื่อนเบาๆ เรียกให้ได้สติ
ไอ้เต้ย มึงก็นั่งยิ้มจนเหงือกแห้งอยู่นั่นแหละ ทำไมไม่ถามเขาวะ
อาการของเต้ยตอนนี้ น่าจะใจลอยไปถึงไหนต่อไหนแล้ว โดนเพื่อนผลักถึงรู้ตัว ยกมือขึ้นลูบผมป้อยๆ
ฮะ ว่าไงนะ
เต้ยได้แต่เงยหน้าขึ้นมองเพื่อนงงๆ เวหาส่ายหน้า แล้วหันไปมองคนที่จ้องมองมาทางนี้หน้าแดง
คุณ ตกลงคุณเป็นใครมาจากไหน
เมื่อเวหาเข้ามายืนร่วมวงกับทุกคน พายุก็พบว่าเขาตัวสูงที่สุดในกลุ่ม แถมยังหล่อที่สุด ดูดีที่สุด พายุเอาแต่จับจ้องอยู่กับใบหน้าหล่อเหล่านั้น จนไม่ได้ฟังคำถาม
คุณ
เมื่อมือหนาเอื้อมมาแตะไหล่ก็ถึงกับสะดุ้ง แต่กว่าจะรู้ตัวว่าเผลอใจลอยอีกแล้ว ใบหน้าที่ทำให้ใจเต้นแรงก็ยื่นเข้ามาใกล้
ตกลงคุณเป็นใครมาจากไหน
เสียงที่ถามเข้มขึ้นอีก สายตาของเวหามองคนตรงหน้าอย่างสำรวจ พายุกลอกตาลอกแลก คิดในใจว่าจะบอกความจริงไม่ได้เด็ดขาด เพราะหากพูดไปมีหวังถูกส่งตัวกลับบ้านแน่
เออ เออ
คนที่ไม่รู้จะโกหกอย่างไร พยายามคิดหาคำตอบ แต่ยิ่งเขาอ้ำอึ้ง ใบหน้าของเวหาก็ยิ่งใกล้เข้ามาจนพายุหน้าแดงเถือก
เอออะไรอะ ตกลงเป็นใคร
เสียงเข้มที่ถามอย่างคาดคั้นก็มาดังอยู่ใกล้ๆหู พายุแทบจะเป็นลมไปอีกรอบแล้ว ลมหายใจอุ่นๆของเวหาเป่ารดลงมาเบาๆพอให้รู้สึกได้ พายุใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงตึกตักในอก
เฮ้ย ผ ผม เอ่อ
ตอนนี้สมองของพายุตีบตันไปหมด คิดอะไรไม่ออกแล้ว นอกจากคำว่า
ใกล้เกินไปแล้ว ใกล้เกินไป
มีพิรุธหน้าแดงๆแบบนี้มีพิรุธหรือจะเป็นคนร้ายจริงๆ
คิ้วดกหนาขมวดเข้า พายุรีบส่ายหน้าปฏิเสธ แต่คนตัวโตก็ผละออกไป แล้วหันไปพูดกับพ่อ
พ่อแบบนี้ต้องจับส่งตำรวจ
ฮะตตำรวจ ไม่นะ ผมไม่ไปหาตำรวจ